สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมไอซ์ครับ กับช่อง Next Gen Club Ford ครับ แล้ววันนี้ครับผมอยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีครับ โชว์รูมที่มียอดขายอันดับ 1-6 ปีซ้อนครับ และเช่นเคยครับ พบกับผมครับ ก็ต้องพบกับ Next Gen ครับ ที่มาพร้อมกับชุดแต่งหล่อแบบนี้ครับ ครบจบในที่เดียวครับ คุณลูกค้าไม่ต้องเสียเวลาไปวิ่งแต่งตามที่ต่างๆครับ อยากได้ชุดแต่งแบบไหน ชุดแต่งตกแต่งสไตล์อะไร ล้อแม็กยางจัดทรงยกสูงโหลดเตี้ย หรือจะไปทรง Original Standard จากโรงงานก็สามารถแจ้งผมได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับในการติดอุปกรณ์ชุด body part ต่างๆนะครับผมจะแจ้งในส่วนของตัวประกันภัยชั้นหนึ่งคุ้มครองให้ด้วย เมื่อเวลาคุณลูกค้าเกิดเหตุ หรือต้องการเคลมในส่วนของตัวอุปกรณ์ body part ชิ้นสีต่างๆเนี่ยเราก็สามารถแจ้งเคลมในส่วนของตัวงานประกันภัยชั้นหนึ่งได้ด้วยนั่นเองนะครับและสำหรับวันนี้ครับผมมีรถ1คันครับเตรียมส่งมอบให้กับคุณธรรมนูญครับลูกค้า FC ครับจากจังหวัดระยองครับซึ่งพี่ธรรมนูญก็จะเดินทางมารับรถในวันพรุ่งนี้ที่โชว์รูมของเราด้วยนั่นเองสำหรับว่ารถคันที่จอดอยู่ด้านข้างผมคันนี้จะเป็นรถรุ่นอะไร แล้วก็พี่ธรรมนูญได้เลือกในส่วนของตัวอุปกรณ์ชุดตกแต่งใดบ้างครับก่อนที่รับชมครับฝากท่านผู้ชมทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Next Gen Club Ford ของผมด้วยครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมรายละเอียดของตัวรถ แล้วก็ชุดแต่งที่พี่ธรรมนูญได้เลือกตกแต่งพร้อมๆกันเลยครับไปรับชมครับ และสำหรับคันที่จอดอยู่ด้านข้างผมวันนี้นะครับจะเป็น Next Gen Ford Ranger รุ่น Wildtrak 2025 ครับมาตรฐาน Euro 5 ครับกับราคาจัดจำหน่าย 194,000 บาทนะครับในรุ่นของ Next Gen Ranger Wildtrak 6 Speed นั่นเอง มาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลครับ 2.0 ลิตรครับให้แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าแรงบิด 405 นิวตันเมตรครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดครับและยังมาพร้อมกับซิงเกิลเทอร์โบครับเทอร์โบเดี่ยวครับที่จะทำให้รถของเราขับสนุกรถของเราขับไม่อืดด้วยนั่นเองสำหรับในรุ่นของ Next Gen Ranger Wildtrak ในปี 2025 นะครับจะเหลือเพียงแค่ 1 รุ่น นั่นก็คือคันที่จอดอยู่ด้านข้างผมนั่นเองนะครับและที่สำคัญครับในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้นะครับ Ford จะได้เปิดตัวในส่วนของตัว Wildtrak Extra Pack มาด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งในส่วนของตัว Wildtrak Extra Pad นะครับก็จะได้ในเรื่องของตัวล้อแม็กลายใหม่นะครับขอบ 18 แล้วก็ในส่วนของตัวสติ๊กเกอร์ด้านข้างตัวรถด้วยนั่นเองนะครับโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านครับไปรับชมในส่วนของตัวมิติด้านหน้าตัวรถ แล้วก็ชุดแต่งที่พี่ธรรมนูญได้ตกแต่งมาพร้อมกันเลยครับเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าตัวรถครับผมด้านหน้าตัวรถครับอุปกรณ์พื้นฐานเลยที่ผมขออนุญาตแนะนำนะครับนั่นก็คือไฟหน้า LED C Cam ครับในรุ่นของ Next Gen Ranger Wildtrak ครับ Ford ได้ให้ในเรื่องของตัวไฟหน้า LED C Cam มาพร้อมกับไฟ Daytime Running ครับซึ่งจะเอาไว้ส่องแสงสว่างในช่วงของตอนกลางวันพร้อมกับระบบการส่องแสงสว่างของเขาจะเป็นแบบ LED ให้แสงสีขาวด้วยนั่นเอง คันนี้เราเสริมความหล่อเพิ่มมิติความเข้มให้กับดวงตาของเราด้วยชุดครอบไฟหน้าสีดำด้านนั่นเองนะครับต่อมาครับในส่วนของตัวงานชุด body part รอบคันเนี่ยพี่ธรรมนูญเลือกเป็นชุดแต่งงานจากค่าย VICTOR ด้วยนั่นเอง แต่สำหรับในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับจะเป็นงานจากค่ายแรนดอนในเวอร์ชัน2 นั่นเอง เป็นกระจังหน้าแบบใหม่ล่าสุดเลยที่ทางค่ายแรนดอนเขานะครับได้ผลิตแล้วก็ออกแบบให้มีความคม ให้มีลูกเล่นมากยิ่งขึ้น จะมีอะไรบ้างเรามาเริ่มต้นกันที่อักษร FORD ครับก็จะมีเส้นสายความคมแบบนี้เลยเสริมด้วย texture นะครับสติกเกอร์สีแดงกับสีน้ำเงินนะครับในส่วนของตัว texture ที่เป็นเส้นตัดแบบนี้รวมถึงในส่วนของตัว texture ที่เป็นในส่วนของตัวตะแกรงรังผึ้งเนี่ยเราก็สามารถเลือกทำสีได้ด้วยนั่นเอง คุณลูกค้าอยากได้สีดำด้านหรือสีดำเงาแบบคันนี้ก็สามารถแจ้งผมมาได้เลย และสำหรับในส่วนของตัวไฟ mini light LED นะครับในเวอร์ชัน2นะครับไฟ mini light LED ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบหลอดยาวแบบนี้นั่นเอง เช่นเคยสามารถเลือกสีของไฟได้นะครับคันนี้จะเป็นสีส้มนะครับหรือว่าคุณลูกค้าอยากได้ในส่วนของตัวสีขาวก็สามารถแจ้งผมมาได้เลย และที่สำคัญครับเขาอัปเกรดในส่วนของตัวไฟ Devil Eye ทั้งสองฝั่งครับในส่วนของตัวไฟ Devil Eye เนี่ยเขาจะติดเมื่อเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็เมื่อเวลาขึ้นไฟหรี่นะครับจะเป็นไฟ slow ขึ้นมาให้แบบนี้ด้วยนั่นเองนะครับก็เพิ่มลูกเล่นเพิ่มความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับในกระจังหน้า Randon เวอร์ชัน2 ปี 2025 ด้วยนั่นเองนะครับต่อมาครับในส่วนของตัวสเกิร์ตกันชนด้านหน้าครับคุณธรรมนูญเลือกเป็นงานจากค่าย VICTOR ครับสำหรับในรุ่นของ Next Gen Ranger Wildtrak เนี่ยกันชนด้านหน้าเขาจะไม่เหมือน XLS จะไม่เหมือนในรุ่นของตัว Sport นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราสั่งในส่วนของตัวชิ้นงานเนี่ยก็จะได้ texture ได้อีกหนึ่งมิตินะครับสำหรับงานจากค่าย VICTOR ในเวอร์ชัน2 ด้วยนั่นเอง แล้วก็สำหรับในส่วนของตัวงานสีนะครับคันนี้นะครับพี่ธรรมนูญบอกว่าเอาเป็นมีโทนสีเทาสีบรอนซ์เงินตัดด้วยนะครับเพราะว่าใน Next Gen Ranger Wildtrak เนี่ยในส่วนของตัวอุปกรณ์ Body Part ชุดแต่งต่างๆเนี่ยมันจะเป็นโทนสีบรอนซ์เงินสีเทา ด้วยนั่นเองนะครับมันก็จะทำให้ด้านหน้าของตัวรถเนี่ยของเราเนี่ยดูไม่กลืนกันมากเกินไปนะครับก็จะช่วยเพิ่มในส่วนของตัว texture ความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง ในส่วนของตัวกันแคร้งในส่วนของตัวคางในส่วนของตัวปีกทั้งสองฝั่งเนี่ยเราทำเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวไฟสปอตไลท์เนี่ยเราไม่ได้ทำการเปลี่ยนแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีต่างๆนะครับที่ฟอร์ดให้มานะครับยังคงสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับติดเมื่อขณะที่ความเร็วต่ำครับเมื่อผู้ขับขี่หักพวงมาลัยทางขวาไฟตัดหมอกด้านขวาติดให้เมื่อผู้ขับขี่หักพวงมาลัยไปทางซ้ายครับไฟตัดหมอกด้านซ้ายติดให้เมื่อผู้ขับขี่เข้าเกียร์ถอยหลังครับไฟตัดหมอกติดให้ทั้งคู่ด้วยรวมถึงในรุ่นของ Next Gen Ranger Wildtrak เนี่ยไฟตัดหมอกยังได้เป็นแบบ LED ให้แสงสีขาวเช่นเดียวกับไฟ LED C-Cam ด้วยนั่นเองนะครับ โอเค เราตามกันมาต่อเลยครับ มิติฝากระโปรงครับ Ford Design ออกแบบได้สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ มีเส้นสายตัดแบบนี้ Aerodynamic ต่างๆ แรงต้านลมกลศาสตร์ต่างๆทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ที่ฉีดน้ำฝนครับ Ford ได้ย้ายตำแหน่งนะครับไปอยู่ที่ใต้บริเวณฝากระโปรงครับ ก็ไม่มีอะไรมาเกะกะบังสายตาให้กับผู้ขับขี่ในขณะที่ขับรถเดินทางไกลด้วยนั่นเอง โอเคครับ เราตามกันมาต่อครับ มิติด้านข้างตัวรถครับ พื้นฐานเลยนะครับ Ford ได้มีการขยายในส่วนของตัวฐานล้อครับมากขึ้นถึง 50 มิลครับ สิ่งที่ได้ตามมานะครับ ในส่วนของตัวโป่งแก้มข้างเนี่ยจะมีขนาดความกว้างมากยิ่งขึ้น รวมถึงดีไซน์เส้นสันตัดแบบนี้ทำให้รถของเราเนี่ยดูมีความ touch ดูมีความเป็น American style มากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง คันนี้พี่ธรรมนูเลือกในส่วนของตัวอุปกรณ์ body part VICTOR นะครับก็ต้องมาพร้อมกับคิ้วล้อ VICTOR ด้วยนั่นเองสำหรับคิ้วล้อ VICTOR นะครับคันนี้พี่ธรรมนูเลือกเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับเราติดตั้งด้วยกาว 3M รวมถึงเราทาน้ำยาประสานนะครับเพื่อการยึดเกาะที่ดีมากยิ่งขึ้นรวมถึงเรามีการซีลในส่วนของตัวยางนะครับเพื่อป้องกันน้ำป้องกันฝุ่นต่างๆ ที่จะไปโดนในส่วนของตัวชิ้นงานนะครับก็จะเป็นการยืดอายุการใช้งานในส่วนของงานติดตั้งของเราด้วยนั่นเองโอเคครับเราตามกันมาต่อครับในส่วนของตัวล้อแม็กครับขนาดของล้อแม็กคันนี้พี่ธรรมนูญตอนแรก ตกลงกันเป็นที่ขอบ 18 นะครับ แต่ด้วยขอบ 18 เนี่ย ในส่วนของตัวเลือกของลายล้อเนี่ยจะไม่เยอะเท่ากับขอบ 20 นะครับ พี่ธรรมนูญก็บอกไม่เป็นไร เอาขอบ 20 ก็ได้ก็จัดให้นะครับสำหรับในส่วนของตัวล้อแม็กขอบ 20 คันนี้นะครับ จะเป็น offset บวก 15 นะครับ กว้าง 9.5 นิ้ว เป็นสีดำเงา gloss black แบบนี้นะครับ จับคู่กับยาง AT ครับ เป็นยาง all terrain จากค่ายดีสติครับซีรีส์ยาง 275 55 R20 ครับ คันนี้เราจัดการในส่วนของตัว fitment ของตัวรถนะครับ ยกหน้าขึ้นให้ 1 นิ้วครับ เพื่อให้มิติ fitment ของตัวรถเนี่ยด้านหน้ากับด้านท้ายเนี่ยความสูงใกล้เคียงเสมอกัน ขับแล้วหล่อขับแล้วมีทรงด้วยนั่นเองนะครับ ต่อมาครับในส่วนของตัวช่องระบายลมแก้มข้างครับช่วยระบายความร้อนช่วย flow อากาศจากบริเวณห้องเครื่องไหลผ่านมาทางบริเวณด้านข้างนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับในส่วนของตัว texture จุดตัดต่างๆ ในรุ่นของ Next Gen Ranger Wildtrak เนี่ยเขาจะเป็นสีในส่วนของตัวสีเทา Boulder Grey ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวตัดขอบ ช่องระบายลมแก้มข้าง หรือแม้กระทั่งในส่วนของตัวครอบกระจกมองข้างนะครับก็จะเป็นสีเทา Boulder Grey แบบนี้ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างครับดีไซน์ออกแบบมีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นฟอร์ดใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัยให้ไฟเลี้ยวมาที่มุมกระจกมองข้าง ช่วยทำให้เพื่อนร่วมทางเห็นเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นในขณะที่เราต้องการเปลี่ยนช่องทางการจราจร การปรับการตั้งค่าต่างๆ เป็นแบบไฟฟ้าการพับการกางก็เป็นแบบไฟฟ้านะครับเราสะดวกสบายในการใช้งานอย่างแน่นอนนะครับสำหรับในรุ่นของ Next Gen Ranger Wildtrak นะครับต่อมาครับในส่วนของตัวเปอร์เซ็นต์ฟิล์มเซรามิกครับพี่ธรรมนูญเลือกเป็นบานหน้า 60 แล้วก็รอบคัน 80 กันศาสตร์ข้างติดตั้งให้เรียบร้อยครับรวมถึงในรุ่นของ Next Gen Ranger Wildtrak ยังได้ในเรื่องของตัวราวหลังคาที่ยึดติดมาแล้วจากโรงงานนะครับ เพราะฉะนั้นสามารถใช้งานได้จริง ในการเดินทางในการแคมปิ้งในการติดอุปกรณ์ rack ต่างๆ เมื่อเราต้องการใช้ในส่วนของตัวประโยชน์ของราวหลังคาในรุ่นของ Next Gen Ranger Wildtrak เนี่ยก็จะตอบโจทย์สำหรับใครที่เป็นสายเดินทางสายท่องเที่ยวนะครับในส่วนของรุ่น Wildtrak เนี่ยก็จะตอบโจทย์นั่นเองนะครับผมต่อมาครับในรุ่นของ Next Gen Ranger Wildtrak ยังได้ในเรื่องของตัวระบบ Smart Keyless ครับเราสามารถเปิดปิดการใช้งานตัวรถอย่างง่ายดายครับเพียงแค่เอามือสัมผัสไปที่บริเวณนี้ครับเราก็จะสามารถปลดล็อกรถได้ เพียงแค่เรามือสัมผัสไปที่บริเวณนี้ครับเราก็สามารถล็อกรถได้นั่นเอง คันนี้เสริมความหล่อรวมถึง protect ตัวรถนะครับด้วยเบ้ากันรอยมือเปิดสีดำด้านด้วยนั่นเอง ต่อมาครับในส่วนของตัวบันไดเหยียบข้างครับในส่วนของตัวบันไดเหยียบข้างเนี่ยฟอร์ดการันตีมาเลย ว่าผู้ใช้งานสามารถใช้งานได้นะครับมีความคงทนแข็งแรงรองรับน้ำหนักได้มากกว่า 100 กิโลกรัมด้วยนั่นเองนะครับต่อมาครับในส่วนของตัวมิติด้านท้ายตัวรถครับในส่วนของตัวมิติด้านท้ายตัวรถเนี่ยผมขออนุญาตพูดถึงในส่วนของตัวระบบช่วงล่างสักนิดหนึ่งแล้วกัน ในรุ่นของ Next Gen Ranger Wildtrak เนี่ยเขาจะได้ในส่วนของตัวระบบดิสเบรกทั้งหมด 4 ล้อ มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าด้วยนั่นเองนะครับเท่านั้นยังไม่พอครับในส่วนของตัวระบบโช้คอัพเนี่ยก็จะเป็นระบบโช้คอัพที่เป็นแบบ monotube ครับ monotube เขามีข้อดียังไง ข้อดีของ monotube เนี่ยจะทำให้รถของเราขับ firm มากยิ่งขึ้นหนึบมากยิ่งขึ้นนะครับในขณะที่เราใช้ความเร็วในขณะที่เราเข้าโค้งเนี่ยในส่วนของตัวโช้ค monotube เนี่ยก็จะตอบโจทย์อย่างแน่นอนนะครับและที่สำคัญครับการจัดวางตำแหน่งโช้คอัพใหม่นะครับในรุ่นของ Next Gen Ranger Ford ได้มีการย้ายในส่วนของตัวตำแหน่งโช้คอัพเนี่ยให้ออกมาอยู่นอกแคสซีครับสิ่งที่ได้ตามมาครับฐานล้อกว้างขึ้นการบรรทุกน้ำหนักการเข้าโค้ง performance ในการขับขี่ในการใช้ความเร็วสูงเนี่ยรถของเราก็จะเกาะยึดเกาะถนนดีมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองอันนี้นะครับ sport bar เดิมนะครับลูกค้าบอกว่าคุณไอซ์ครับเอาออกเลยเปลี่ยนใหม่นะครับอยากได้งานจากค่าย Extreme ก็จัดให้ครับสำหรับ roll bar งานจากค่าย Extreme นะครับก็จะมีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย มาพร้อมกับความคงทนแข็งแรงนะครับและที่สำคัญครับงานของค่าย Extreme เขาเนี่ยเขาจะมีการยึด กับตัวรถ Ford ตามที่ Ford เจาะรูมาให้แล้วด้วยนั่นเอง ข้อดีเลยนะครับ เราไม่ต้องทำการเจาะในส่วนของตัวรถเพิ่มเติมนะครับ ก็เป็นการลดสนิมที่เกิดขึ้นมาใหม่ แถมดีไซน์ของเขาเนี่ยก็ดูทันสมัยด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับในส่วนของตัวบันไดเหยียบข้างท้ายครับก็มีมาให้ครับเอาไว้อำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้งานในขณะที่ต้องการขึ้นมีสัมภาระต่างๆ ที่อยู่บริเวณท้ายกระบะด้วยนั่นเอง เราตามกันมาต่อเลยครับมิติด้านท้ายตัวรถครับสำหรับในส่วนของตัวมิติด้านท้ายตัวรถครับ Ford ได้มีการดีไซน์ออกแบบฝาท้ายใหม่นะครับโดยได้รับ DNA มาจากรุ่นพี่อย่าง F150 ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวสปอยเลอร์ครับที่อยู่บริเวณด้าน top ฝาท้ายครับรวมถึงไฟเบรกดวงที่3ครับที่ Ford ย้ายตำแหน่งจากบริเวณหัวเก๋งมาอยู่ที่บริเวณฝาท้ายทำให้รถที่มีขนาดเล็กขับตามหลังเรามาเห็นเมื่อเราเบรกได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นมือเปิดที่เป็นแบบพลาสติกแบบนี้ช่วยลดรอยนิ้วมือลดรอยขีดข่วนในขณะที่เราเปิดใช้งานตัวรถคันนี้เสริมความหล่อเพิ่ม texture ให้กับฝาท้ายของเราด้วยชุดครอบฝาท้าย สีดำด้าน อักษรสีดำเงาด้วยนั่นเอง รวมถึงในส่วนของตัวอะคริลิกคำว่า Ranger ที่เป็นสีดำด้านแบบนี้ครับเป็นการตอกย้ำถึงมิติความแข็งแกร่งเราติดตั้งเพิ่มเติมให้ด้วยนั่นเองโลโก้ฟอร์ดขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงกลางฝาท้ายมาพร้อมกับกล้องมองถอยหลังเอาไว้อำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้งาน ในขณะที่ต้องการถอยจอดด้วยนั่นเอง ในรุ่นของ Next Gen Ranger Wildtrak เนี่ยจะได้ในเรื่องของตัวไฟท้าย LED อยู่แล้ว ผมไม่แนะนำให้เปลี่ยนนะครับเราติดตั้งในส่วนของตัวครอบไฟท้ายเพื่อเสริมความหล่อเข้าไปแค่นี้ก็หล่อแล้วนะครับผมและสำหรับในส่วนของตัว กันชนด้านท้ายนะครับผมในรุ่นของ Next Gen Ranger Wildtrak เนี่ยเขายังได้ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ป้องกันกันชนด้านท้ายมาให้ด้วยนั่นเอง จะเป็นการเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นให้กับผู้ขี่ในขณะที่ถอยจอดด้วยนั่นเอง คันนี้ติดตั้งในส่วนของตัว ท่อไอเสียคู่ครับงานจากค่าย HKS เพิ่มเติมให้ด้วยสำหรับท่อไอเสียคู่งานจากค่าย HKS นะครับเราใส่ตรงรุ่นนะครับเพราะฉะนั้นการใช้งานต่างๆ รับรองว่าไม่มีปัญหานะครับรวมถึงในส่วนของตัวท่อ HKS เขาเนี่ยเขาการันตีในเรื่องของตัวคุณภาพนะครับได้แรงม้าเพิ่มมากยิ่งขึ้น ได้เสียงที่ดุดันมากยิ่งขึ้น รวมถึงเขามีใบ cer ใบวิศวกรมาให้ด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นใส่ท่อ HKS ปลอดภัยไม่ผิดกฎหมายอย่างแน่นอนนะครับผมโอเคครับ เราตามกันมาต่อครับในส่วนของตัวมิติด้านท้ายกระบะครับผมกระบะ liner แท้จากโรงงานมีมาให้อยู่แล้วนะครับในรุ่นของ Next Gen Ranger Wildtrak ครับในรุ่นของ Next Gen Ranger Wildtrak ปี 2025 จะได้ในเรื่องของตัวไฟส่องท้ายกระบะมาให้แล้วนะครับจากโรงงานนะครับแล้วก็รวมถึงในส่วนของตัวช่องเสียบปลั๊กไฟนะครับที่อยู่บริเวณด้านซ้ายด้วยนั่นเอง texture ต่างๆนะครับยังคงมีให้ที่วางแก้วน้ำที่เปิดขวดที่แขวนสัมภาระไม้บรรทัดครับที่มีหน่วยเป็นเซนติเมตรมาพร้อมกับช่อง service ครับเอาไว้อำนวยความสะดวกให้กับสายงานช่างในการทำงานใช้พื้นที่ใช้สอยจากบริเวณฝาท้ายของเราด้วยนั่นเอง ต้องบอกก่อนเลยนะครับ Next Gen Ranger Wildtrak เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ตอบโจทย์ทุกสาย ตอบโจทย์ทุกฟังก์ชัน ตอบโจทย์ผู้ใช้งานทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับโอเคครับอย่าเพิ่งไปช่องไปไหนครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมในส่วนของมิติภายในห้องโดยสารแล้วก็เทคโนโลยีการขับขี่ที่มีมาในรุ่นของ Next Gen Ranger Wildtrak ขับเคลื่อน 2 ล้อปี 2025 คันนี้กันต่อเลยครับไปรับชมครับ โอเคครับ เรามารับชมกันต่อในส่วนของมิติภายในผู้โดยสารในรุ่นของ Next Gen Ranger Wildtrak ขับเคลื่อน 2 ล้อปี 2025 คันนี้กันต่อเลยครับ สิ่งแรกที่ผมภูมิใจนำเสนอครับ นั่นก็คือพวงมาลัยไฟฟ้า multifunction ครับ พวงมาลัยไฟฟ้าของเราน้ำหนักเบาขับง่ายสะดวกสบายและที่สำคัญให้ความแม่นยำสูง เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าที่มาพร้อมกับปุ่ม multifunction ต่างๆ ที่จะทำให้เราไม่ต้องละมือออกจากพวงมาลัยในขณะที่เราขับรถเดินทางไกลด้วยนั่นเอง มาพร้อมกับระบบ Cruise Control นะครับที่จะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเพิ่มความสนุกสนานมากยิ่งขึ้นในขณะที่เราขับขี่เดินทางไกลด้วยนั่นเองนะครับผมต่อมาครับในส่วนของตัวหน้าปัดดิจิตอลครับขนาด 8 นิ้วครับที่แสดงผลในเรื่องของตัวอุณหภูมิความร้อนของหม้อน้ำระดับความเร็วรอบรถตำแหน่งเกียร์ครับและโหมดการขับขี่ครับที่มีมาให้เลือกถึง 4 โหมดครับไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติโหมดประหยัดโหมดลากพ่วงและก็โหมดถนนลื่น slippery ด้วยนั่นเอง ระบบ Push Start มีมาให้ครับในรุ่นของ Next Gen Ranger Wildtrak ครับต่อมาครับในส่วนของตัวหน้าจอ Sync 4A ครับขนาด 12 นิ้วด้วยนั่นเอง ในรุ่นของ Next Gen Ranger Wildtrak จะได้เป็นหน้าจอขนาดใหญ่นะครับมาพร้อมกับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบ Bluetooth โดยที่เราไม่ต้องเสียบสายให้เกะกะอีกต่อไป เราสามารถ connect ตัวรถเข้ากับโทรศัพท์มือถือของผู้ใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน Ford Pass สั่งสตาร์ทตัวรถจากระยะไกลปลดล็อกรถจากระยะไกลและที่สำคัญเราสามารถเช็คพิกัดของตัวรถของเราได้ด้วยนั่นเอง ในส่วนของตัวภายในนะครับ texture ในรุ่นของ Next Gen Ranger Wildtrak ก็จะเป็นตัดด้วยขลิบเหลืองแบบนี้ด้วยนั่นเองนะครับที่วางแก้วน้ำมีมาให้นะครับช่องเก็บสัมภาระต่างๆ มีมาให้เยอะแยะมากมายเลย รวมถึงในส่วนของตัวเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่สามารถปรับการขับขี่แบบ manual มีปุ่มบวกลบมาให้ที่บริเวณหัวเกียร์ครับเราสามารถใช้ในส่วนของตัวเกียร์ manual ในขณะที่เราขึ้นเขาลงเขาหรือเราต้องการ change เกียร์เราก็สามารถใช้ในส่วนของตัวปุ่มบวกลบได้ด้วยนั่นเองนะครับแท่นชาร์จ wireless charger มีมาให้ครับช่องเสียบ USB Type A ช่องเสียบ USB Type B มีมาให้ครับผมต่อมาครับในส่วนของตัวเบรกมือไฟฟ้าครับในส่วนของตัวระบบเบรกมือไฟฟ้าครับก็จะมาพร้อมกับระบบเบรกออโต้โฮครับที่จะทำให้เราขับรถสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น โดยที่เราไม่ต้องแตะเบรกค้างอีกต่อไปครับเพียงแค่ เราเปิดใช้งานในส่วนของตัวระบบออโต้โฮครับเมื่อเราขับรถในเมืองขับรถติดๆนะครับเพียงแค่เราแตะเบรกให้รถหยุดนิ่งนะครับเราก็สามารถปล่อยเท้าออกจากเบรกครับเราต้องการให้รถเคลื่อนที่ครับเราก็แตะคันเร่งนะครับรถของเราก็จะเดินเคลื่อนที่ไปข้างหน้าให้เราด้วยนั่นเองนะครับในส่วนของตัวเบาะหนังครับจะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้า Signature เอกลักษณ์เฉพาะรุ่น Wildtrak เดินด้วยตะเข็บลายสีเหลืองแบบนี้ด้วยนั่นเองแอร์ในส่วนของตัวตอนหลังผู้โดยสารมีมาให้ครับถุงลมแอร์แบ็กนิรภัยมีมาให้ถึง 7 ลูกครับผมระบบ ROM ระบบ Traction Control ต่างๆนะครับระบบช่วยโทรฉุกเฉินระบบความปลอดภัย ESP ระบบ EBD ระบบกระจายแรงเบรกต่างๆนะครับถูกติดตั้งอยู่ใน Next Gen Ranger Wildtrak คันนี้อย่างครบครันด้วยนั่นเองโอเคครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับเพราะโปรโมชั่นสุดพิเศษรอทุกท่านอยู่ด้านหน้าตัวรถครับแล้วพบกันครับ เป็นยังไงบ้างครับผมพาท่านผู้ชมทุกท่านครับไปรับชมในส่วนของตัวมิติด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายรวมถึงดีไซน์ผู้โดยสารแล้วก็เทคโนโลยีการขับขี่ที่มีในรุ่นของ Next Gen Ranger Wildtrak ขับเคลื่อน2ล้อคันนี้แล้วต้องบอกก่อนเลยว่าคุ้มค่าสุดๆนะครับและสำหรับชุดแต่งคันนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังเลือกซื้อรถยนต์ฟอร์ดนะครับแล้วก็อยากได้แนวทางในการตกแต่งรถยนต์ของท่านก็ลองดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจด้วยนั่นเองสำหรับคันนี้ครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นชุดแต่งที่คุณพี่ธรรมนูญเนี่ยได้เลือกเองทั้งหมดด้วยนั่นเองนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดครับที่สนใจครับสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับที่เบอร์โทรศัพท์ 085-886-6455 ครับผมไอ Next-Gen Club Ford ยินดีให้บริการครับไม่ว่าจะเป็นรายละเอียดของตัวรถรายละเอียดของชุดแต่งหรือรายละเอียดของการจัดไฟแนนซ์ครับทุกธุรกรรมขั้นตอนการโอนเงินครับปลอดภัย 100% ครับโอนเงินผ่านบัญชีบริษัทเท่านั้นนะครับรับรองว่าได้รถหล่อๆแบบนี้กลับไปใช้งานอย่างแน่นอนนะครับและที่สำคัญครับผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านด้วยนั่นเองสำหรับโปรโมชั่นประจำเดือนนี้ในรุ่นของ Next Gen Ranger Wildtrak ครับกับราคาพิเศษครับ 999,000 บาทครับจากราคาปกติ 1,094,000 บาทครับหรือจะเลือกเป็นสิทธิพิเศษนะครับดอกเบี้ย 0% นานสูงสุดถึง 48 งวดครับพนักงานบริษัทข้าราชการครับใช้เงินออกรถเริ่มต้นเพียงแค่หลักหมื่นด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคครับก่อนจะจากกันไปครับฝากท่านผู้ชมทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Next Gen Club Ford ด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ